มาถึงเช้าวันแข่งนะครับ วันนี้อยู่กับ พวกเรานะครับ มาจากสารคามน้ำไม่ต้อง นะครับ วันนี้เดี๋ยวน้องอาร์มจะมองซิกแพคบนเวทีแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ รอชมได้เลยครับ วันนี้นะครับ วันนี้แข่งกัน2คนเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องอาร์ตข้างหลังแข่งวันนี้น้องอาร์มแข่งนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามกันครับผม
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door.
โอ้โห โอ้โห กูนี่ไม่อยากแข่งเพาะกายแล้ว กูอยากไปนอนดูดน้ำมะพร้าวแล้ว เป็น
บิกินี่มันเหรอ
ดูบิกินี่ก่อน ดูดน้ำมะพร้าวดูบิกินี่ โอเคครับ โอ้โห
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo.
ครับ ตอนนี้มาถึงที่เวทีแล้วนะครับไทย Muscle and Physique นะครับนี่ครับเวที ครับ อยู่ที่ห้างรอยัลการ์เด้นนะครับ ก็บรรยากาศงานนะครับ ดูรอบๆได้ ชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ ก็ได้หมายเลข 13 หมายเลขวันเกิดผมนะครับ วันนี้ไม่รู้จะเข้ารอบไหม แต่ว่าเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไปให้สุดแล้วอยู่ที่บุฟเฟ่ต์ครับ วันนี้ก่อนจะไปอยู่ที่บุฟเฟ่ต์ผมมานั่ง คาร์โบไฮเดรต loading ก็คือการโหลด carb เข้ากล้ามเนื้อให้ full นะครับ ที่ร้านเบอร์เกอร์คิงครับ แล้วก็ข้างนอกนั้นเป็นชายหาดนะครับ วิวดีมาก จะแกะเบอร์เกอร์นะครับ double cheese burger นี่นะครับ เบอร์เกอร์คิง ว้าว แล้วดูเป็นไฟนะ จิ้มกับซอสนะมัน เนี่ย จิ้มซอสก่อน จิ้มซอสนะ สวรรค์แค่นี้สวรรค์นะ คำนี้นะ เต็มคำผมจะบอกรสชาติว่าอร่อยแค่ไหน อือหือ ดูหน้าเลย เดี๋ยวไปรอดูอีกทีนึงบนเวที เบ่งออกมา ไม่ตกรอบก็ขี้แตก เดี๋ยว
ครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับในรุ่นที่2เลยนะครับ เพาะกายชายนะครับน้ำหนักไม่เกิน70กิโลกรัมครับ
นักกีฬาท่านแรกนะคะ หมายเลข 8 ค่ะ พานุพงศ์กุลนอก หมายเลข 9 ค่ะ พงศกรกาแก้ว หมายเลข 10 ปิยะจิตสง่า หมายเลข 11 ธนเมธกิตติกุล หมายเลข 12 อัคเดชปลีนารำ หมายเลข 13 เลอศักดิ์บุญสิริโรจน์และท่านสุดท้ายค่ะ หมายเลข 14 กิตติพงษ์จันทร์สุวรรณ มีนักกีฬาทั้งหมด 7 ท่านนะคะ
ครับสำหรับรุ่นนี้เราจะแบ่งนักกีฬาเป็น2ชุดนะครับชุดแรก4ท่านเลยนะครับหมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10และหมายเลข11ครับ พอครับ นักกีฬาขวาหันครับและเดินไปต่อแถวนะครับขวาหันนะครับ ชุดต่อไปครับหมายเลข12 13และ14ครับขอเชิญเลยครับ นักกีฬากลับหลังหัน กลับหลังหัน ต่อไปเป็นการโพส7ท่าบังคับท่าแรกความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า front double bicep up พอครับ ถ้าเราไปความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า front lat spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้างครับ ความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับนักกีฬากลับหลังหันนะครับ กับเนื้อแขนหลังและหัวไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับ ถ้าเราไปความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับถ้าเราไปกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับ นักกีฬาขวาหันครับแล้วเดินมาต่อแถวเลยนะครับ
ครับบอกแล้วครับว่านี่คือรางวัลของแชมป์นะครับนี่แหละถ้วยของผมเนี่ยได้ถ้วยแล้ว นี่ครับวิวทะเลนะครับมานั่งกิน ครับก็ แพ้แล้วครับเป็นที่เรียบร้อยได้ถ้วยนะครับถ้วยสำหรับคนแพ้ต้องเป็นถ้วยแบบนี้แล้วก็มีน้ำซุปข้างในมีเส้นเล็กแล้วก็มีหมูนะครับโอ้โห เนี่ยซดน้ำก็ สวรรค์เนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วแต่ว่าแพ้บ่อยๆไม่ดีนะครั้งต่อไปต้องกลับไปซ้อมให้มันดีกว่าเดิมผมก็ผิดพลาดเยอะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ฝึกงาน 4-5 เดือนเสร็จปุ๊บตอนนี้เรียนจบกลับไปถึงที่บ้านก็เพิ่งได้ซ้อม3 สัปดาห์แล้วมาลงเลย ก็ผิดพลาดตลอดแพ้ตลอดเลยแล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวครับมีแต่ นำสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยกลับไปแก้ไขแล้วมาสู้ใหม่ครับยังไงฝากติดตาม Khoon Muscle Man ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ นี่นะครับบรรยากาศที่เมืองพัทยานะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ที่ ริมหาดพัทยานะครับพัทยากลางนะครับ แล้วก็ตรงฝั่งนู้นเป็น พัทยาป้ายพัทยานะ สวยครับสวย work มากครับแต่แดดร้อนไปหน่อยครับถ้าอยู่ตรงนี้นานๆผิวเปลี่ยนแน่นอนโอเคครับ นี่ครับนมฟาร์มโชคชัยนะครับ เดี๋ยวกินนมเสร็จเนี่ยผมมีแผนจะไปกินพวกซาซิมิ ปลาหมึกพวกกุ้งหรือว่าปลาแซลมอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปนอนดูดน้ำมะพร้าวถอดเสื้อนอนดูดน้ำมะพร้าวอาบแดดอยู่ริมชายหาดนะครับวันนี้จะขอเป็นฝรั่ง1 วันนะครับ ครับผม นี่นะครับ เรามาถึงหาดพัทยาแล้วครับ หลังจากแข่งเพาะกายเสร็จนะครับ ก็ อยู่นี่ทะเลวิวสวยมากนะครับ วิวสวยจริง ๆ แล้วก็โดยเฉพาะสาวๆ หรือว่าทุกคนที่ใส่บิกินี่ ชายหาดขาวจริงๆครับ
นี่นะครับหลังจากที่เราแข่งเสร็จเราก็มากินบุฟเฟ่นะครับ ก็เป็นปิ้งย่าง แล้วก็มีชาบูนะครับ มีน้ำซุปข้างในนะครับ มีกุ้ง มีหมู มีเห็ดนะครับ ก็ อร่อยมากครับ เป็นรางวัลของผู้ที่แพ้นะครับ และก็เป็นรางวัลของผู้ที่ชนะเช่นกันนะครับ ผมบอกแล้วไงว่ากีฬามีแพ้มีชนะนะครับสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพและมิตรภาพนะครับ ถ้าคุณเข้าใจ2คำศัพท์นี้แล้วนำไป ใช้จริงนะครับ มันก็เกิดประโยชน์ครับ สุขภาพและมิตรภาพนะครับ
ตอนนี้กินมาได้ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ยัง ลุยต่อกันอยู่ นี่นะครับเอาไป จิ้มแจ่ว อยู่นะ น้ำจิ้ม
แตกมันทำไมขึ้นไปทีมันไม่แตกขาแบบนี้
มาตั้งแต่3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนพอดีแล้วกลับแล้ว สำหรับวันนี้ก็คือการแข่งขันมันแพ้มันเป็นเรื่องของเกมกีฬา ตอนแรกผมก็คือตั้งเป้าไว้ว่าจะลงเพาะกาย 65 ก็ให้น้องลงไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องเกมกีฬา ผมมาลง 70 ผมแพ้ผมก็ยอมรับ ผมไม่มีข้อถกเถียงเดี๋ยวเรากลับไปแก้ไขใหม่พรุ่งนี้รอลุ้นน้องอาร์ตเนี่ยโมเดล ไม่เกิน 175 นะครับ ก็รอลุ้นน้องว่าจะได้เข้า top 5ไหม แต่คิดว่าอาจจะมีลุ้นมีเหลือบ ไงติดตาม EP 3 วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ